เวลาไปโรงเรียนเนี่ย เวลาเพื่อนเข้ามารังแกเพื่อนเข้ามาแกล้งเพื่อนเข้ามาโมโหใส่เนี่ยอย่าไปโกรธเขานะ
ครับ
ให้สงสารเขา ให้สงสารเขาเพราะว่าตอนที่เขากำลังโกรธเห็นไหม
เห็นครับ
เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยโอ้โหหัวร้อนจีเลยนะ ถ้าหากว่าเขาโกรธมาแล้วเราโกรธไปหัวเราก็ร้อนหัวเขาก็ร้อนด้วยไหมสองหัวเลยนะ
ครับ
มันเหมือนไฟสองกองอ่ะพอไฟสองกองมารวมกันกองมันเป็นไงกว่าเดิม
ทุกข์กว่าเดิมครับ
ทุกข์กว่าเนาะกองใหญ่กว่าเดิมตั้งเยอะเลย งั้นเวลาใครเขามาแกล้งให้โกรธมายั่วให้โกรธเนี่ยถ้าไอ้ไปโกรธตามที่เขา มายั่วให้เราโกรธเนี่ย เพื่อนเขานั่งยิ้มเลยนะ แสดงว่าเขาทำสำเร็จแล้วใช่ไหม เขาอยากให้เราโกรธใช่ไหม พอไอ้ไปโกรธปุ๊บโอ้เข้าทางเขาเลย งั้นเรายิ้มดีกว่าเวลาเขาว่ามายิ้มเขาหาว่าเราบ้าไม่เป็นไรแต่เราบ้าแบบมีความสุขอะใช่ไหม
ครับ
เขาบอกเฮ้ยไอ้มันเพี้ยนเว้ยไอ้มันบ้า ขนาดเราด่ามันมันยังยิ้มเลย ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตกนรกเขาก็ร้อนเขายังไม่ทันตกนรก ที่ไหนอะแต่ว่าเขาร้อนหัวเขาร้อนความคิด เพราะว่าเขาอยากให้เราโกรธแต่เราไม่โกรธอะใช่ไหม
ครับ
ทำอย่างเงี้ยดีไหม
ดี
เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกให้ชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเวลาใครเข้ามาบูลลี่ เวลาใครเข้ามารังแกมา พูดไม่ดีกับเราเนี่ย เราก็ขอบคุณครับดีกว่าใช่ไหม <laughs> ขอบคุณแล้วเราจะได้ไปแก้ไข ว่าเอออันนั้นมันดีจริงไหมถ้ามันถ้ามันไม่จริงเราก็ ถ้าใครเข้ามาว่าเราเป็นอย่างนั้นเราก็ลองส่องกระจกดู เฮ้ยหน้าเราไม่เหมือนที่เขาว่าเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เอางั้นไปโรงเรียน อย่าไปร้อนตามเขา นะมีความสุขให้คนที่เขาโกรธเราเห็นดีกว่า นะไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขามีความทุกข์นะเพียงแต่ว่าเราก็อยากมีความสุขของเราดีกว่านะ ส่วนเขาจะรู้สึกว่าเขาทำไม่สำเร็จแล้วเขาจะทุกข์ใจอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา
สาธุ